ก่อนที่เราจะไปแซ่บไปนัวกันอีหลามีผลิตภัณฑ์ดีๆนะคะ จากกาแฟ บี เซเว่น ผู้ใดที่มีปัญหาในเรื่องความดันเบาหวาน ปวดข้อเข่าหัวเข่านะพี่น้องนอนไม่ค่อยหลับหลับไม่ค่อยสนิท ตื่นขึ้นมาบ่สดชื่นที่สำคัญเป็นคนกินเยอะ กินของทะเลเยอะของมันเยอะแบบอิหล่าพากินนะ ลดแป้งลดน้ำตาล ลดไขมัน ลดคอเลสเตอรอล เร่งระบบการเผาผลาญทำให้เราอิ่มนานอิ่มไว หนึ่งกล่องมีสิบซอง สองร้อยห้าสิบ บาท โปรโมชั่นของแถม สาม กล่องขึ้นไปเด้อส่งฟรีปลายทางฟรีไม่มีบวกเพิ่มจ้า ผู้ใดสนใจกะทักแชทหรือแอดลิงก์ใต้คลิปมานะจ้า สวัสดีจ้า พี่น้องปองป่ายสุขุสุขคนวันนี้หล่าพากินพาพี่น้องมากินปูไข่ดองจ้า มึงพี่น้องไปซื้อมาอยู่อ่างศิลาเมื่อวานนะคะนี่คนหลายหลาย ใส่เล็กใส่ เอ็ม ด้วยพี่น้องใส่ เอ็ม ใส่ เอส ปนกันไปนะเน้นไข่หลายๆนะหอมห่วยๆน้ำจิ้มนี่อีหล่าเพิ่งตำใหม่ๆเลยจ้ะน้ำจิ้มสีแดงรสเด็ดแซ่บนัวหอมเด้อพี่น้องเด้อผักเครื่องเคียงบ่มีหยังหลายจ้ะมื้อนี้ก็อ่ามีใบสลัดตกแต่งมีสะระแหน่แล้วก็มีมะระจีนนะ ไป เห็นบ่ จัดจ้าน แซ่บ หวานมันจุ๋ยๆ ไปกะไปซื้อหลายอย่างจ้ะ ซื้อกุ้งซื้อปู ซื้อหมึก กุ้งมังกร ราคาบ่แพงจ้ะ อยู่อ่างศิลา สดพร้อม ดูดให้หมดจ้ะ ขาบ่มีเหลือ กินปู ต้องกินให้คุ้มค่า แพง อันนี้นี่กล่องหนึ่งนี่ มีสองตัวจ้ะ สองร้อยแปดสิบบาทนะ อยู่อ่างศิลา มีหลายเจ้าจ้ะ เลือกเอา โอ้ สิได้กินบ่ล่ะ อืม อืม ไข่ไหม มันมาก ถามว่าอ่าอยู่อ่างศิลาเพิ่นดองแซ่บบ่ ผ่านนะคะ ไม่คาว ในราคาส่ำนี้ ได้ไข่หลายปานนี้ก็โอเคจ้ะ กะหล่ำ จวดนำกัน อืม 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 อยากกินมาหลายมื้อแล้ว อืม อืม ถ้ากินกับข้าวมันต้องปูไข่ดองตัวใหญ่ๆจ้ะ ต้องดองซีอิ๊ว ซีอิ๊วดำแบบเกาหลีจั่งค่อยแซ่บ อืม ฟิน อืม อืม หวานมันตัวพี่น้องปูไข่ดอง มัน พุ่นน่ะ ไข่มัน เหลืองสุ่ม อืม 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 โอ้ อืม ฉ่ำคัก ไข่หลายดีเนาะ อืม อืม แซ่บเหงื่อแตก อืม อืม กระดอง อืม น้ำลายแตกคัก อืม อันสุดท้าย อืม เป็นจั่งใดจ้ะสะใจบ่กับการดูดปูไข่ดองนะพี่น้องพี่น้องหลายคนอ่า เสนอมาว่าอยากให้กินปูไข่ดอง มักให้กินปูนะพี่น้องจ๊ะ มันคุ้มค่าดีนะ มันแพงพี่น้อง ต้องเอาให้หมด ขามันมีเนื้อหน่อยหลายผสมกัน เอาให้หมดนะพี่น้องนะ ก่อนเราสิจากกันไปอีหล่าฝากนำเด้อพี่น้องเด้อ ใครที่สอบถามเข้ามา เยอะมาก เจ้ากินอีหลีติกาแฟตัวนี้ บอกเลยว่าอีหล่ากินมาเป็นปีขึ้นเลยนะพี่น้องนะ ช่วยในเรื่องของระบบขับถ่าย ความดันเบาหวานคอเลสเตอรอลลดแป้งลดน้ำตาลลดไขมันนะพี่น้องผู้ใดที่อ่ามีปัญหาในเรื่องความดันเบาหวานแล้วก็ปวดคอเข้าหัวเข้านะพี่น้องนอนไม่ค่อยหลับไม่ค่อยสนิทนะตื่นขึ้นมาไม่สดชื่นและที่สำคัญควบคุมน้ำหนักไปในตัวเร่งระบบการเผาผลาญทำให้เราอิ่มนานอิ่มไวด้วยพี่น้องเด้อปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะเป็นกาแฟเพื่อสุขภาพเด้อผู้ใดสนใจอยากจะลองฉีกช่วงดื่มแบบอิหล่าพากิน หนึ่งกล่องมีสิบซอง สองร้อยห้าสิบ บาทส่งฟรีปลายทางก็ฟรีไม่มีบวกเพิ่มโปรโมชั่นของแถมตั้งแต่สามกล่องขึ้นไปเด้อพี่น้องเด้อมีทั้งกระเป๋ามีทั้งแก้วมีสีดำสีน้ำเงิน แล้วก็สีแดงนะผู้ใดสนใจก็ทักแชทเข้ามาหรือแอดลิงก์ใต้คลิปนะคะสำหรับคลิปนี้อิหล่าพากินไปแล้วสวัสดีจ้า